สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ปังก็มีความฝันมาเล่าให้ฟังเนาะ ก็ที่หายไปสองวันอย่างที่บอกนะว่า หมึก หมึกแป้นพิมพ์มันหมด นะคะ ปังก็เลยไม่ได้เล่าเนาะ เมื่อวันก่อนแล้วเมื่อคืนปังปวดหัวเนาะ ปังก็เลยไปซื้อหมึก หมึกดำแล้วก็หมึกสีมาสองอย่างเลยนะคะ คลิปนี้ก็เลยมี มีตัว ตัวหนังสือแบบมีสีสันหน่อย ตามที่เขาโพสต์มา เขาใช้รูปอะไรก็ออกมาเป็นรูปนั้นเลย ก็ดีหน่อยหนึ่งนะคะ เพราะว่าบางทีเป็น เป็นตัวเลขขาวดำมันก็จะมองยากเนาะ อ่านก็ยาก แล้วก็เห็นพี่ๆบางคนบอกว่าตัวหนังสือมัน มันเล็ก มันอ่านไม่ออกใช่ไหม ทีนี้คือเขาโพสต์มาถ้า เขาไม่ได้ใช้ไอ้ฟิวเจอร์ตัวนี้ไง เหมือนเขาโพสต์แบบธรรมดาตัวหนังสือมันก็เลยเล็กนะคะ ก็พี่ๆลองลองขยายหน้าจอดูเนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกผู้ชายฝันวันพุธที่สิบ ฝันเห็นลอตเตอรี่เลขสามเจ็ด เหลือเต็มแผง พอหวยออกเนี่ย แฟนบอกแม่ค้าน่ะ รวยเลยเพราะว่าไม่มีคนซื้อ เอ่อ ปังไม่รู้ว่าคนฝันเนี่ยเล่นนอยลาวหรือว่าแฟนคนฝันเล่นนอยลาวนะ แต่มาผู้หญิงฝันวันพุธที่สิบ ฝันว่ามีคนโทรมาบอกให้ซื้อหวยหกห้า เขาบอกว่าขอให้มาทีเถอะตามมาหลายงวดแล้ว อันนี้ปังก็ไม่รู้ว่า ตัวเลขอ่ะ คือเขาเอาเลขไป บางคนอ่ะ คือเราคิดถึงตัวเลขที่เราซื้อมากเกินไป แล้วก็เอาไปฝันก็เป็นไปได้นะ ต่อมาผู้หญิงฝัน เออเขาบอกว่าลูกฝันนะ ลูกสาว ความฝันของลูกสาวเนาะ ลูกสาวอายุเจ็ดขวบ น้องบอกว่าน้องฝันว่า แม่กับป๊าป๊าเนี่ยไปทำงาน แล้วคุณตาแก่ๆที่เป็นเจ้าของสวนบอกหวยให้ป๊าป๊า ศูนย์เก้าสองหก แล้วป๊าป๊าก็ให้แม่ซื้อ แล้วแม่ก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง อันนี้เด็กเจ็ดขวบเขาเล่าให้แม่ฟังเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝัน เมื่อวันที่เก้านะคะ ฝันว่ามีคนชวนไปหา พระองค์นี้ เขาบอกว่าให้หวยแม่น พอถึงคิวเราเนี่ย ในฝันเนี่ยไม่กล้าถามหวย เลยบอกหลวงพ่อหนูค้าขายลำบากเหลือเกินช่วงเนี้ย หลวงพ่อเลยเอาแขนน่ะไปเขียนยัน อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีเลขสามหาง สองสามสี่เก้าสี่สาม แล้วก็ ตื่น กลัวลืมเขาก็เม้มไว้ในปฏิทิน เล่นแต่หวยรัฐบาลนะคะ ฝันนี้เนาะ ต่อมาเขาบอกว่าฝากฝันเพื่อน เพื่อนฝันว่ามีคนเขียนเลขให้หกห้าห้าหก ตัวสีแดง ฝันต่องวดนะคะ เขาบอกฝันต่องวดจะไม่รู้วันไหนนะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เก้า ฝันว่ารถระเบิดทั้งคันเลย ทะเบียนรถหกศูนย์สาม แคปแล้วก็ไปอ่านที่เหลือเองนะคะ บางทีบอกว่า จริงๆบางไม่ได้ว่าอ่านไม่หมดหรอก แต่ว่าอะไรที่แบบ ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาฝันอย่างเงี้ย บางก็เลยจะไม่เล่านะคะ ต่อมาลูกสาวอายุเจ็ดขวบฝันว่าบ้านน้ำท่วม แล้วก็เห็นรถน่ะคว่ำจมน้ำ เห็นป้ายทะเบียนลอย เดินเข้าไปหยิบทะเบียนรถเห็นหนึ่งแปดสอง เช้ามาน้องเล่าให้ฟังนะคะ น่าจะเป็นวัน เอ่อ วันที่เก้า อันนี้ต่อมา ผู้หญิงฝันวันที่เก้า ก็บอกตื่นมาประมาณตีสามห้าสิบห้าเนาะ ฝันว่าน้องสาวเนี่ยบอกหวยออกแล้วบนห้าสามสี่ข้างล่างสี่ห้า ในฝันเนี่ยน้องสาวคิดว่าเราอะถูกแน่เลยสามสี่ น้องสาวถามว่าถูกหวยใช่ไหม เราก็บอกว่าหวยออกแล้วเหรอ เหมือนในความฝันเนี่ยนอนเพิ่งตื่น แล้วน้องสาวบอกหวยออกแล้ว เราก็มองนาฬิกาเวลาบ่ายสองกว่า ทำไมหวยออกไวจัง เราก็ถามน้องสาวย้ำว่าออกอะไรนะ น้องสาวก็บอกว่าบนอะห้าสามสี่ข้างล่างสี่ห้า เราก็เลยบอกเฮ้อยังไม่ได้ซื้อหวยเลย เพราะเผลอหลับไป เลยรีบโทรหาพี่ที่ซื้อหวยกับเขาประจำอะว่าหวยออกแล้วเหรอ ทำไมออกไวจัง ในฝันเนี่ยพยายามโทรแต่โทรไม่ติด แล้วก็ตื่นก่อนในฝันเนี่ย ที่น้องสาวคิดว่าเราถูกหวยก็คือเลขสามสี่นะคะ เขาฝันเมื่อวันที่เก้า เมื่อวานวันที่เท่าไหร่วันที่สิบ หวยลาวออกอะไรอะ สี่ อ่า ห้าห้าสี่ไหม หกห้าห้าสี่ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เก้า ฝันว่าไปทำบุญ ไปวัดไปทำบุญ ก่อนจะไปไหว้เนี่ยมีคนบอกให้ไปซื้อของก่อน เลยเดินไปร้านขายปิ่น เดินไปบอกพ่อค้าว่าเอาอันหนึ่ง พ่อค้าหยิบให้ เราถามราคา พ่อค้าบอกว่า สามร้อยสิบเจ็ดบาท เราตกใจว่าทำไมปิ่นแพงจัง เขาบอกว่าเป็นปิ่นพิเศษ เอาไว้ไหว้ ชะ ชะคืออะไร ปังก็ไม่รู้อะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เก้า ฝันว่าขี่รถ ตาแวบไปมองเห็นพระหลายรูปกำลังหามหลวงตาท่านหนึ่งอยู่บนเขาสูง กำลังวางท่านลงบนหิน ก้อนกลมๆสีขาวหยกๆ ตอนนั้นน่ะเราพูดขึ้นหลวงตาม้าจอดจอดกราบท่านก่อน เราเลยพึมพำกับตัวเองว่า เพิ่นอายุเท่าไหร่เท่าใดน้อมีเสียงบอกมาว่าแปดสิบเจ็ดปีท่านแปดสิบเจ็ดปี ความจริงเนี่ยคือเขาไม่รู้จักท่านนะคะตื่นมาก็เลยถามคนที่บ้านว่าท่าน มีจริงๆ ต่อมาผู้หญิงวันฝันวันอังคารที่เก้าเนาะฝันว่าคนบ้าให้ลอตเตอรี่หลายใบ แต่คนละใบ ให้หลายใบแต่ว่ามัน เออ เหมือนมันมันมันคนละงวดนะมีงวดวันที่ 16พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ใบเดียว ใบอื่นเนี่ยเป็นเดือนแล้วก็เป็นปีอื่น อีกเหตุการณ์มีคนพูดถึงเลขแปดแปดสาม แต่ ลอตเตอรี่ที่ที่ว่าคนบ้าให้มานะคะ สามแปดสาม เขาเห็นนะสองห้าแล้วก็หลัก หลักพันจำไม่ได้นะ สามแปดสามจำได้แค่นี้นะคะงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะคะ แปดสามจะจะหลอนอีกไหมเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เก้า ฝันว่ามีคนฝากซื้อหวยหนึ่งสองพันคูณพัน แต่บอกเขาว่าดูก่อนนะว่าเขาจะอั้นหรือเปล่า เขาบอกว่าหวยไทยนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันอังคารที่เก้าฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมาเขียนหวยให้ เราถามว่างวดหน้าตัวไหนดี น้องเขาเขียนนะคะศูนย์ห้าสาม เราก็บอกว่าตัวเนี้ยคุ้นๆเหมือนออกไปแล้วไหมอ่ะ แต่แต่ที่ออกคือศูนย์สามเจ็ดนะ แล้วน้องน้องบอกว่าไม่ใช่เน้นตัวนี้ ห้าสามเจ็ด เขาบอกว่าเด็กเนี่ยอายุประมาณเจ็ดขวบได้นะคะ ที่แรกเด็กบอกศูนย์ห้าสามแล้วเขาบอกว่า เน้นห้าสามเจ็ดเนาะ ต่ ข้างล่างเมื่อกี้ไปอ่านเอาเองนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับฝันเนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันที่แปด อธิษฐานก่อนนอนขอให้ถูกหวยลาวจะได้มีค่าน้ำ ค่าน้ำมันกลับไปเยี่ยมแม่แฟน หลวง หลวงพ่อปลดหนี้เนาะ เลยฝันว่าไปล้วงไหหน้าศาลพญาชมพู ได้เลขศูนย์สามเก้า แล้วก็ฝันว่าได้กินข้าวในถ้วยได้กินข้าวโพดหนึ่งฝัก แต่ว่าหวยลาวไม่ได้ออกศูนย์สามหกนะคะ หวยลาวออกอะไร เมื่อวันที่สิบ วันที่แปดมันจำไม่ได้ละ ต่อมา ผู้หญิงฝันนะ ฝันสองคืนติดต่อกันเลย วันแรกเนี่ย ฝันว่า รถโดนชนไฟลุกทั้งคัน พอวันต่อมาเนี่ย ฝันว่ารถใครก็ไม่รู้ มาชนรถเรา แก้มหน้า เละเทะเลย แถมยังชนแล้วหนีอีกด้วย ในความฝันเนี่ย วิ่งตามหารถที่ชนรถเรา ตามเท่าไหร่ก็ไม่ทัน ฝันสองคืนติดเนาะ มันเหมือนการฝันย้ำๆน่ะ ถ้าใครชอบตัวเลขที่แบบว่าฝันย้ำๆก็ลองติดดูนะคะ ทะเบียนรถเขาเนาะ สามศูนย์แปดเจ็ด เพราะว่ามีคนบอกว่าถ้าใครฝันย้ำๆให้มาเล่าเนาะ ก็มีฝันนี้ วันนี้คนฝันเลขเจ็ด เลขเจ็ดเยอะ แต่ว่าปันคิดว่าตัวเลขงวดที่แล้วที่เราเก่งอะ ฝันดีๆมีเยอะมากเลย ตัวเลขงวดที่แล้วน่าจะมาออกงวดนี้ ไม่ใช่หมายถึงว่าตัวที่ออกมานะ หมายถึงว่าตัวที่เราเก่งกันอะ งวดที่แล้วคนฝันหนึ่งห้าสีแดง ไม่ ไม่ยอมออกสักทีหนึ่งห้า งวดนี้น่าจะออกนะคะ หนึ่งห้า อ่า วันนี้ฝันไม่ ไม่มีฝันดีเลย คือไม่มีเลยอะ แคปไม่ได้แม้แต่ฝันเดียวอะ มีแต่อะไรไม่รู้ฝันว่าเยี่ยว ฝันว่าเข้าห้องน้ำ ฝันว่าขี้ ฝันว่ากินข้าว ฝันว่ามีคนมาจับนมมั่งอะไรมั่ง ฝันว่าอุ้มเด็กมั่งอะไรมั่ง โอ้ย ถ้าตีอย่างนั้นแบบไม่ไหวอะ บางชอบแบบเป็นเลขมากฝ่า มันไม่ลงนะ ถ้าฝันแบบนั้นไม่ต้องขอนะคะ จะเอาไปตีเป็นเลขเอง ปารู้สึกว่า ความฝันมันเยอะเกินไป ฝันไม่น่าสนใจ มันทำให้ ตัวเลข ในการตัดสินใจซื้ออะ มันเยอะเกินไป แล้วก็บางทีมีคนก็ มาม่ามากระป๋องว่าอะไรมันไม่เห็นจะเข้าเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบฝันที่เล่ามันไม่เข้าเลยเงี้ย ก็ เหมือนช่อง YouTube ทั่วๆไป เขาก็ไปตามคนนู้นตามคนนี้ คือ เล่าสักสิบคนอ่ะ อาจจะเข้าสักแค่คนเดียว งวดที่แล้วอาจจะแม่นแต่งวดต่อมาอาจจะไม่แม่นก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงกับวาสนาคนเราด้วยนะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ เอ่อ ไม่รับปากเนาะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าดีกว่า แค่ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ